ปีใหม่แล้วมาอัปเดตราคากันหน่อย มาดูออโต้กันก่อนเลย Honda Forza 350 ปี 20 ราคา 129,000 บาท Honda Forza 350 Road Sync ปี 21 ราคา 134,000 บาท Suzuki Burgman 400 ปี 20 ราคา 119,000 บาท Suzuki Burgman 650 ปี 19 ราคา 199,000 บาท Yamaha XMAX 300 ปี 19 ราคา 129,000 บาท มาต่อกันที่ Touring Honda CB 500X ปี 19 ราคา 129,000 บาท Honda CB 500X ปี 23 ราคา 165,000 บาท KTM 790 Adventure ปี 21 ราคา 259,000 บาท BMW R 1200 GS ปี 18 ราคา 539,000 บาท BMW S 1000 XR ปี 15 ราคา 329,000 บาท Honda CL 300 ปี 24 ราคา 109,000 บาท Naked ตัวพัน Honda CB 1000 R ปี 18 ราคา 289,000 บาท BMW F 800R ปี 15 ราคา 149,000 บาท Honda CB 650R ปี 19 ราคา 159,000 บาท คลาสสิกรอๆ Kawasaki W800 Black Edition ปี 17 ราคา 189,000 บาท สุดท้าย Triumph Bonneville T100 ปี 17 ราคา 249,000 บาท รถในร้านยังมีให้เลือก ชอบกันไหนก็ทักมา ชอบก็จัดอย่าประหยัดกันเลยไป